มาติดตามข่าวสารกันต่อนะครับช่วงนี้ทางด้านของเกษตรจังหวัดภูเก็ตครับได้มีการจัดงานทุเรียนเกาะภูเก็ตเป็นการชูอัตลักษณ์นะครับสำหรับพืชเฉพาะถิ่นเป็นการเพิ่มศักยภาพเชิงการค้าสร้างมูลค่าผลผลิตให้กับเกษตรกรและก็นะครับเป็นการเพิ่มให้กับพี่น้องจังหวัดภูเก็ตด้วยครับ ที่บริเวณสำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ตครับสำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ตได้มีการจัดงานทุเรียนภูเก็ตครับโดยภายใต้โครงการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรตามอัตลักษณ์และภูมิปัญญาระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 มิถุนายนนี้ครับเพื่อที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้จากสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นแก่เกษตรกรกลุ่มเกษตรกรรวมทั้งพัฒนาการสร้างมูลค่าเพิ่มการตลาดการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สินค้า ไม้ผลนะครับอัตลักษณ์คุณภาพดีสู่ผู้บริโภคโดยตรงโดยมีนายอนุชายาอีดผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 5 เป็นประธานในพิธีนะครับพร้อมด้วยนางจรัสศรี คัมภีรสิงห์เกษตรจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่วนราชการที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนกลุ่มองค์กรเกษตรกรนะครับและก็วิสาหกิจชุมชนในพื้นที่อำเภอเมืองภูเก็ตอำเภอถลางและอำเภอกระทู้และก็พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ
และภายในงานนะคะมีการประกวดทุเรียนพื้นเมืองเนื้อสีเหลืองและเนื้อสีขาวค่ะมีการแข่งขันการทำน้ำกะทิทุเรียนการกินทุเรียนและผลไม้ค่ะการจำหน่ายทุเรียนแล้วก็การ ผลผลิตทางการเกษตรค่ะของเกษตรกรของกลุ่มองค์กรเกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีนิทรรศการให้ความรู้ค่ะการให้ความรู้เรื่องของทุเรียนไม้ผลอัตลักษณ์จังหวัดภูเก็ตมีการมอบบรรจุภัณฑ์กล่องผลไม้การมอบเกียรติบัตรแล้วก็เงินรางวัลให้แก่ผู้ชนะการประกวดการแข่งขันในประเภทต่างๆทั้งนี้นะคะการจัดงานดังกล่าวค่ะได้มีการจัดขึ้นตามที่กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะเขาได้มีนโยบายให้ส่งเสริมและก็คัดสรรพืชอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นที่มีศักยภาพในการพัฒนาเชิงการค้าแล้วก็มีคุณค่าทางเศรษฐกิจนะคะสามารถที่จะสร้างมูลค่าและนำไปส่งเสริมให้กับเกษตรกรสร้างอาชีพสร้างรายได้ส่งเสริมให้เกษตรกรได้ใช้เทคโนโลยีผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตแล้วก็การสร้างมูลค่าเพิ่มตลอดจนการแปรรูปเป็นผลผลิตนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายสามารถที่จะพัฒนายกระดับเพื่อเข้าสู่การรองรับมาตรฐานสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI ได้ค่ะ
ของจังหวัดภูเก็ตเราจัดขึ้น2 ปี 3 ปีติดต่อกันอย่างต่อเนื่องด้วยเนื่องจากว่าการทุเรียนพื้นเมืองเนี่ยแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็เนื้อจะไม่เหมือนกันเพราะนั้นการคัดเลือกเราจะเมื่อเราคัดเลือกแล้วได้คัดสรรแล้วเนี่ยเราก็จะติดตามไปถึงต้นนะคะเพื่อที่จะไปเก็บข้อมูลสายพันธุ์เพื่อในอนาคตนะคะเราจะทำในเรื่องของสายพันธุ์ทุเรียนพื้นเมืองไปสู่ในเรื่องของมาตรฐาน GI นะคะวันนี้ก็ จากการที่เราจัดมาวันนี้ จะเห็นได้ว่าพี่น้องเกษตรกรและก็ประชาชนเนี่ยให้ความสนใจ